พี่น้อง เพิ่นมาแดงสดงามแท้ ปาดกุหลาบ จีบเดียวดอกแห่งงาม สีมันสดใสนะ งามกะงามเนี่ย งามสีเพิ่น ปาด มา สีเพิ่นนะ สดใสขนาดเลย แดงสด ใจกลางเพิ่นก็สีขาว เลยออกตัดกันงามคักนี่แหละซื้อเพิ่น นี่ซื้อเพิ่น นี่ซื้อของเพิ่น อยู่นี่ สวย งามงาม สะออน สีสดใส โอ้ยสีดอกกุหลาบไหมได้ใจคักแต่ว่า ปาด งามจังงาม